สวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่จ๋า มากินข้าวกับหนูนะคะ ปีใหม่หิวข้าว ปีใหม่ตื่นแล้วปีใหม่หิวข้าว วันนี้แม่ทำเป็นเมนูโจ๊กผักสามสี หนูรอกินข้าวกับแม่นะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ครีเอเตอร์น้อยสวัสดีค่ะก่อน ครีเอเตอร์น้อยสวัสดีค่ะ ย้อนย้อนย้อน โอ้ยหิวหิวดูยำปากแจ๊ะแจ๊ะ ดูยำปากแจ๊ะแจ๊ะเลย หิวไหล อาการไม่ดีเลย ยังไออยู่เลย มันอร่อยกว่ารสเก่าอีกลูก เอาปีใหม่อ่ะ อ้ำเยี่ยว มันอร่อยกว่าตัวเก่าอีกลูก มันอร่อยมากเลยแม่โอ้ยชันขน <laughs> คือชันขนมันแซ่บนะ กินข้าวแล้วกินยา พูดอ่ะ <laughs> โอ้ยยำปากแจ๊ะๆเฮ้ยแซ่บ มันแซ่บเด้อ มันแซ่บอยู่ มันแซ่บอยู่นะ วันนี้หนูจะนอนกินนะ วันนี้หนูจะนอนกินนะคะทุกคน นอนกินกินได้เยอะกว่านั่ง แล้วกินง่ายไม่เลอะด้วย คุณนะ ย่อยไหม คือชันขนดึดๆ อ้ำ แมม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  ยำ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  แมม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  แมมแมมแมม อ่ะแมมแมมแมมอ่า อ้ำแมมแมมแมม กินน้ำจน ทุกคนดูหนูกินข้าวนะคะ แม่แม่จ๋าอ้ำ เอามันจะหยดแล้วอ้ำก่อน อ้ำก่อนอย่าดูตัวเองมากอ้ำนั่นเนยเก่ง เอา เมียมเมียม เมียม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 อ้ำ อ้ำจอนเยอะ ทำหัวตรงๆไหมลูกมันจะหกหมดเลย มือเมียวจิ้ม อ้ำ วันนี้ชงแค่ครึ่งเดียว ครึ่งของเมื่อวาน เพราะน้องมีอาการเหมือนเบื่ออาหาร กินไม่ค่อยหมด เลยลดปริมาณลง
มันอันนี้บ่ โจ๊กมันคือมีซี่แยกบ่
ใช่ตัวนี้ก็ผสมน้ำร้อน ผสมน้ำร้อนได้เหมือนกันไม่ต้องต้ม ที่แรกยังเหมือนเข้าใจว่ายันได้ต้ม
นั่นแหละคือว่าโจ๊กมันจะเป็นต้มบ่
อ้ำบอยโอ้นั่นนั่นนั่นเห็นไหมแม่ว่าแล้ว มันหยดใส่คอเลยเห็นบ่ หนูไม่อ้ำอ่ะ แม่ฟิล์มก็กินเห็นบ่แม่ฟิล์มก็อ้ำอยู่นะ อ้ำเยอะ เอานั่นนะเฮียเฮียเฮีย
อืม
เจ็บคอดิลูก
อร่อย
เอาเร็ว
อร่อยอร่อยกินเด้อกินก่อน
อ้ำเร็วโอ้ยวันนี้ทำไมไม่กินข้าววะ วันนี้ไม่อ้ำข้าวเลย
เอา อิ่มบ่
ยิ้มหม่ำอยู่ดิ จะได้กินยาลูกจะได้กินยา กินยาบ่ วานนี่บอกกินยาบ่ฉันคน กินยาบ่ ใช่ไหมให้กินยาตัวนี้เนี่ย มาอ้ำเข้ามา มันกินง่ายเนี่ย มันขมปากขมคอติลูก เอามึงดูไม่เห็นปากไว้มึงดู เนี่ยมาอ่าตอนที่แม่ซ่อนเป้า อ่า มันขมปากขมคอใช่ปะ อ่ะจะอ้วกบ่ เอาน้ำ หรือไม่ชอบรสนี้ ไม่ชอบผักบ่ ไม่ชอบผักสิ อืม ยำ แมมแมม แมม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  แมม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  แมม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  แมมแมมแมม แมมแมม แมมแมมแมม น่า น่า จ๋า แมมแมม ข้าว อ้าวโอ้ยคอเปียกหมดแล้วลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณทุกคนนะคะ มาชงกำลังใจให้ปีใหม่หน่อยอ้ำปีใหม่กินข้าว ปีใหม่กินข้าวค่ะเอาหนังคอเปียกหมดแล้วลูก แมมแมม แมมแมมปวดเสียงแง่หาคนเรา แมมแมมแมม อ้ำแมมแมมแมม ยำเก่งที่สุดเลย อ้าม เอายังแงกมาทั้งนี่ไหมลูก กินน้ำจอนกินน้ำจอน อ่ะแม่ฟิล์มก็กินเห็นบ่น่ะ แม่ฟิล์มแห่นตีนเลยน่ะ เบิดเด้อลูกเบิดเด้อกินให้เบิดเด้อจะกินยา เมื่อเช้านี่กินยาไม่ครบเลยนะ อยากนอนหลาย อีก2ตัวบ่ได้กิน เพราะเหมือนแบบว่าล้อพี่บิวขึ้นรถบ่ไหวนะ คือมื้อหน้าต้อง ฝ้าเอาเธอมากินข้าวก่อน นอนก่อน จะล้อถึงพี่บิวขึ้นรถบ่ไหวบ่ได้ ยำ ยำ ยำ
อร่อยไหม ได้จะหมดหรือยัง
น้ำเอ้าเฮีย เฮียลูกเฮีย หมดแล้วค่ะ คำสุดท้าย หมดแล้วลูก เฮียปาก กินน้ำอีกคำหนึ่ง ทีนี้จะได้กินยาต่อ ถ้าจะคบซ้อนอ้อนวอนจะได้ไหม หนึ่งจองจำลุกขึ้นหนึ่งจองจำลุกขึ้นอึ๊บ แม่จ๋ามาดูหนูกินยานะคะบัดนี้หนูจะกินยาแล้วนะ หนูคนเก่งหนูจะกินยาแล้วนะ ได้นะนะมึงดูของในจอ มึงตัวเองในจอนะอ้าวนะ โอ้ย มีคนติดกล้องติดไลฟ์สด
เฮ้ยกูเลยไอ้วะ เฮ้ยกูเลยไอ้วะ
เพื่อนอะโบกมือ bye bye อ่ะโบกมือให้กล้องหน่อย bye bye อ่ะโบกมือ bye bye เพื่อนอะนั่นน่ะมองกล้องใหญ่เลย ไม่กินไม่ได้ลูกอันนี้แก้หอบขับเสมหะ ขวดแก้วฆ่าเชื้อ แก้หอบขับเสมหะ ก็ได้เอ้ยเบิ่งกล้องนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเอาบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอามองกล้องก่อนสวัสดีค่ะโบกมือบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายนั่นโบกมือกันหนูจะกินยาแล้วนะ บอกแม่นะหนูจะกินยาแล้วนะคะแม่แม่ ดูหนูดูมาดูหนูคนเก่งกินยาเด้อ โอ้หนูจะกินยาเด้อแม่เด้อ หนูคนเก่งหนูจะกินยา
อืม อืม
<laughs>
กินได้กินได้กินได้
นั่นโหหมดไปแล้วหนึ่ง
เก่งมากเก่งแท้ อ้ำอ้ำเออ กินน้ำน้ำน้ำ
หมดไปแล้วหนึ่งอัน
นิดนึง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 ฟันเอาเลย เออ เก่งเลย น้ำน้ำน้ำ น้ำกินน้ำกินน้ำ
น้ำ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 
เออน้ำแบบ
นั่นโอ้ยหกหมด จ๋า เอาก็ไปเอาตำส้มไงถามแปลก รถมอไซค์ไม่อยู่จักคัน กินยาแป๊บเดียวโอ้ยเครียดหลาย
เออเออเออ
กินยาจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะครบแล้วจะครบแล้ว
อืม
เออแค่บ้า
มันได้หายไวๆ
เออ
น้ำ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  คุณน่ะเก่งกระโดด
หายใจก่อน
ว้าว
เออ หวานป่ะ
ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ ตัวนี้ยากตัวเขียวเนี่ยยาก กินยากกว่าเพื่อน
เออเก่งเออเออพอแล้วพอแล้ว
มันจะหวานหวานขมๆไปแล้ว เสร็จแล้วพ่อหนูเก่งพ่อ พอแล้วลูกพอแล้วโอ้ โอ้ แม่ให้กินยา
มาไปไป มามา มามา
แม่
แม่ให้กินยาจะได้หาย
มามา ไปไป ไป เออ ไปไปไป
คุณน่ะเก่งมาก เอาอย่าเห็ด หนูเก่งมากกินยาแล้ว <laughs> ว่าแมวกินยา จีอ่อนพอเด้ จีอ่อนพอแล้วว่าแม่เฮ็ด บัว เดี๋ยวก็เข้ามาเพิ่นว่า50 มัด เรียบร้อยภารกิจเที่ยงนี้เรา <laughs> เหลือป้ายยาหยดยาจมูก น้องติดหวัดจากแม่หวัดลงคอ ไปค่ะทุกคน ทีนี้ตามแม่กินข้าว